เลดี้พรทิพย์พูดถึงใครนะ ความวิบัติของแต่ละคนมันเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆ หัวหน้าก็หาได้แต่แมงดา เงินทองก็ร่อยหรอ ลุงก็ผัวทิ้ง คนในวงก็เริ่มตัดพ้อ งานก็เริ่มจะไม่มี ธันวาคม คือได้หากินเดือนสุดท้าย ปีหน้าคิวงานคือดับ ขนลุกมากโป เราก็นึกว่า เป็นอะไร ที่แท้มันก็เกิดจากศีลข้อ3หรือเปล่านะ อะไรที่เคยสร้างไว้ จากอดีตผัว มันคือค่อยๆหายไป ทีละอย่างทีละอย่าง สุดยอดเลย อุตส่าห์หอบผ้าหอบผ่อน ย้ายไปอยู่ไกลถึงกรุงเทพ พาลูกเข้าโรงเรียนนานาชาติ แต่บ้านที่หนุ่มลายสักหลอกขายให้ ตอนที่คบกัน น้ำไม่ไหลส้วมก็ตัน ลูกสาวได้ไปเล่าให้พ่อฟัง ตอนไปเที่ยวต่างประเทศกับพ่อ บอกเลยว่า เงินที่ไปเบียดบังเอาของเขามา อย่างไม่ถูกต้อง มันก็เป็นแบบนี้แหละ ตอนนี้ความชิบหาย มันก็เริ่มขึ้นเรื่อยๆ หัวหน้าหาเด็กคนไหน ก็เจอแต่แมงดา เงินทองก็เริ่มหดหายล่อยหลอ ติ่ง FC ก็อวยไม่ลืมหูลืมตาบอกว่า ถึงขายบัตรไม่ได้ สาวเบี้ยวก็มีเงิน เพราะสาวเบี้ยวรวย สมบัติเยอะ มีติ่งแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ ติ่งที่ไม่สนับสนุน แต่ชอบให้ทำเรื่องข่าวๆ ส่วนผู้จัดการบง ช่วงนี้ก็โพสต์ตัดพ้อ เพราะว่า ผัวไปมีบ้านเล็กบ้านน้อย ไม่ยอมกลับบ้าน คิวงานที่เอาออกมาโชว์ ก็เป็นคิวงานเดิมๆ ที่เคยว่าจ้างไว้แล้วเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ปีนี้คิวงาน เดือนนี้ เดือนธันวาก็น่าจะเป็นเดือนสุดท้ายแล้วล่ะ หมดธันวาไป มกราก็น่าจะไม่มีแล้วล่ะ ปีหน้าเนี่ยบอกเลย ดับมาก พังมาก โห ลุงเจอผัวไปหาพลังบวก คงเข้าใจแล้วนะว่า ความผิดหวังเป็นยังไง ก่อนหน้านี้เนี่ย ที่ผู้ใหญ่บ้านเขาเจอมาเนี่ย มันก็แบบเดียวกันนั่นแหละ แล้วก็ลุงที่ผัวไปหาพลังบวก ก็รู้แล้วใช่ไหมว่า ผลของกรรมมันเกิดจากอะไร เจอกับตัวปากไม่ออกเลย สลดมากตอนนี้ ไม่มีอะไร เขาเป็นเพื่อนกันทำงานด้วยกันเฉยๆ คิดมากไปเอง มันเป็นอดีต คำพูดแค่นี้ เคยว่าให้ใครนะ ตอนนี้ย้อนกลับมาหาตัวเอง ส่วนลูกน้องข้างตัวก็เลิกกับแฟนที่เป็นแดนเซอร์ ทยอยรับกันนะ เวรกรรม เหลืออีกอย่าง อีผีเน่า ที่มาจากเกาหลีนั่นแหละ ลุงเป็นใคร ก็คือลุงลออุยอนั่นแหละลุงคือไอ้หนุ่มผมยาวสงสารแต่ลูก ลูกของสาวเบี้ยวที่ต้องเอามาลำบากขึ้นเวทีแทนที่จะให้อยู่บ้านลูกน้องตอนนี้ก็ต้องพึ่งพาโชคลาภแต่ละงวด ฝั่งลาวฝั่งไทยตรงข้ามกับอีกฝั่งไม่มีเวลาแกะมาลัย คำสาบานในวันที่นั่งร้องไห้ข้างโต๊ะกำลังทำงานแล้วสินะ จริงๆฉันบอกเลย โห มันก็น่าจะเป็นอยู่หรอก จุกแทนผู้ใหญ่บ้านวันนั้น เพื่อนก็ไม่เตือนเพื่อนยังสนับสนุนเพื่อน ลูกวงก็อวยอยู่นะแรกๆจะมาตัดเพราะอะไรตอนแรกคิดว่าคงไปไหนไม่รอดต้องสงสารกลับมาหานางแต่เกมพลิกเขาไปได้ดีมากๆกรรมคือการกระทำเอาเปรียบเขาทุกอย่างยังจะมีความหวังให้คืนให้เขาคืนมาเหรอ สาวสายไปแล้วค่ะคนมีศีลธรรมมีแต่จะเจริญผลของการมั่นใจในตัวเองเกินไปก็แบบนี้แหละ สงสารลูกต้องมาแหวกเวทีกี่งานแล้ว ตอนเอาลูกไปส่งทั้งกอดทั้งหอมลูกแต่ทุกสิ่งเกิดจากนางแท้ๆเอาจริงๆนะ ในใจอยากหอมคนข้างๆแต่มันหอมไม่ได้เลยหอมลูกแทนหอมแบบจุกๆศีลข้อ3บวกกับ3สาบานแรงมากลุงคือ มันก็ต้องจบแบบนี้แหละ จบแบบ โซะโซะจบแบบเซะซะจบแบบแย่ๆจบแบบดับๆไม่รู้จะเม้นอะไรแต่ฉันอ่านทุกโพสต์แอบดูคำสาบานที่ผู้ใหญ่บ้านเคยพูดไว้ทำงานกับคนนั้นจริงๆถ้ายอมรับและขอโทษทุกอย่างจะซอฟต์กว่านี้แต่เพราะความมั่นของนางกรรมตามทันผิดศีลธรรมเริ่มต้นที่หัวหน้าถ้าเป็นลูกน้องวงก็เดินตามกฎระเบียบไม่มีขาดวินัยขาดความซื่อสัตย์และจริงใจขาดความเกรงใจยิ่งหัวหน้า พาออกนอกลู่นอกทาง คนในวงยิ่งไม่ให้ความสำคัญมั่วกันไปหมดแล้วค่ะคงอยู่ได้แค่งานเก่าหมดสัญญาแล้วคงตัวใครตัวมันแบกนานยิ่งหมดเร็วเวรกรรมมีจริง ฉันไม่อยากจะพูดนะว่าสมน้ำหน้าตอนที่ผู้ใหญ่บ้านเข้ามาขอแต่งงานมันก็พากันดูถูกผู้ใหญ่บ้านยิ่งกว่า เป็นทางพี่น้องผู้ใหญ่บ้านยิ่งกว่าตัวเองอีก ลุงลุยก็เหมือนกัน 2-3 วันที่ผ่านมา ผัวเก่ามารับลูกไปเที่ยวตอนผัวเก่าเอาลูกมาส่งนางนี้ ตาส้มตาหวานใส่ผู้ใหญ่บ้าน เราเนี่ยไม่อยากจะพูดถึงเลย ความวิบัติมาเยือนแล้วมิน่าล่ะ ยิ้มหวานให้กำลังใจเหลือเกิน ผู้ใหญ่บ้านพูดไว้ แต่จะออกมาแล้วพูดจริงขอให้เจริญ ถ้าพูดไม่จริงขอให้อย่าเจริญ เป็นยังไงล่ะอย่าลบหลู่ความมั่นเป็นเหตุ ใครเตือนใครบอกก็ no สน no care เป็นที่นิสัยส่วนตัวล้วนๆ ตอนนี้ก็ปั่นกระแสคู่จิ้น เรียกยอดไลค์วงแชร์รูป กระหน่ำดู ออกคำสั่งโปรโมท พร้อมเพรียงกันโพสต์ กรรมมันติดจรวดนะจ๊ะ จริงๆ ฉันก็เห็นในชาตินี้แหละ โห มันเป็นยังไงกัน หลายคนบอกว่า งงเรื่องลุงลุยโดนผัวทิ้ง เพราะลุงลุยเป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอ จะโดนผัวทิ้งได้ยังไง ไม่ต้องงง นั่นแหละคือเรื่องจริง ตอนนี้ก็โพสต์ตัดพ้ออยู่ บอกว่า ถ้าเรารัก ถ้าเขารักเราจริง เขาจะไม่ทำให้เราผิดหวัง และเป็นยังไงล่ะ ตอนนี้เขารักจริงหรือเปล่า ศีลข้อ 3จำได้อยู่ไหม ต้องจำให้ได้นะคะศีลข้อ 3มันเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ ในเมื่อคุณไม่ยอมทำอะไร เพื่อคนอื่น เก็บไว้คนเดียว สุดท้ายสมบัติที่อดีตสามีหาไว้ให้ มันก็ค่อยล่อยหลอลงทุกทีทุกที จากการกระทำของตัวเอง ส่วนผู้ใหญ่บ้านเขาก็มีแต่ปังขึ้นเจริญขึ้น ไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไร เปิดร้านคาเฟ่ เปิดค่ายเพลง เปิดรถแห่ เปิดวงหมอลำ คือเขาทำได้ดีทุกอย่าง เพราะมันเกิดจากคนที่มีความจริงใจตั้งแต่ต้น รักใคร ชอบใครก็ให้ใจเต็มร้อย ถึงแม้จะถูกหักหลัง เขาก็ไม่เคยเสียใจ นี่แหละสิ่งที่เขาได้ตอบแทนกลับมา มันก็คือความปังและความสำเร็จ